กราบสวัสดี FC แฟนหมัดแฟนมวยไทยทุกท่านทุกคนครับพบกับช่องคัดมวยเด็ดโจ๊กเมาหมัดรายงานตัวครับวันนี้มาพบกันในศึกวันลุมพินีครั้งที่136ประจำวันศุกร์ที่12 ธันวาคม68ถ่ายทอดสดผ่านช่อง 7 HD หรือช่อง YouTube เทโลได้เลยนะครับคู่มวยที่โจ๊กเลือกมาวิจารณ์ให้วันนี้มีทั้งหมด10คู่ดังนี้ครับเริ่มต้นในคู่ที่3ของรายการเพชรดำสิทธิ์เอราวัณปะทะกับฮิโรยุกิคู่ที่4ครับอิสราเอลโดสซานโตสปะทะกับทาคุมะโอตะคู่ที่5อาเมียนาซีรีปะทะกับจางจินฮูคู่ที่6ครับมักซิมบักทินปะทะกับอาโบฟาอาลีปูอันดีคู่ที่7ซาร่าโกเย่ปะทะกับอิสลากลาลุซี่ครับคู่8เป็นไกลทองพิวผ้าใบปะทะกับเพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวงคู่ที่9ครับชาติพิชิตสตต้อย8ริ้วครับปะทะกับฮาเรงออมคู่ที่10ครับซื่อสัตย์มานพยิมปะทะโชคปีชาพีเคแสนชัยและคู่รองครับเป็นเพชรเขากระโดงลูกเจ้าแม่สายทองปะทะกับอาลีเคลาดและคู่เอกปิดท้ายรายการครับพันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์ปะทะกับเจ้าฉงหยางครับรวมคู่มวยสุดระทึกสุดมันครับศุกร์นี้น่าสนใจมากๆก่อนที่จะไปวิเคราะห์วิจารณ์มวยกันครับฝากทุกท่านช่วยกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามและ Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานให้กับโจ๊กเมาหมัดด้วยเลยกันนะครับและสำหรับแฟนมวยคอมวยตัวจริงท่านใดครับที่กำลังมองหาที่ติดปลายนวมดีๆกดมวยเดี่ยวมวยชุดครบยกไม่ครบยกมีทั้งรูปแบบพักยกและอาวันครับราคานี่เปิดให้ออกตัวกลางอากาศตลอดโดยเฉพาะมวยวันแชมเปี้ยนชิพครับเลจะเปิดล่วงหน้าให้กดกันก่อนถึง 4-5 วันเลยทีเดียวนะครับพร้อมรับเข้ากลุ่มมวย VIP ของโจ๊กฟรีๆด้วยในกลุ่มของเราครับมีภาคมวยหวยฟังกันสดๆจากเวทีจากสนามทุกวันทุกรายการพร้อมมีทัศนะแนวทางมวยให้ทุกศึกทุกสายด้วยครบเครื่องเรื่องมวยคุ้มเกินคุ้มต้องที่นี่ที่เดียวเท่านั้นครับ ID Line @jjj911 ต้องมีตัวแอดนำหน้าด้วยหรือง่ายๆครับจะจิ้มลิงก์ที่โจ๊กปักหมุดวันนั้นใต้คลิปใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้นะครับรับรองเข้าเป็นครอบครัวเดียวกับคัดมวยเด็ดโจ๊กเมาหมัดหวานเจี๊ยบกันทุกศึกทุกสายอย่างแน่นอนนะครับ ผมขออัปเดตคู่มวยที่เหลืออยู่และคู่มวยที่สลับปรับเปลี่ยนกันก่อนละกันมีคู่ที่6ของรายการหรือคู่เอกอินเตอร์ครับอาโบฟาสเนี่ยมาแทนมุตาฟานะเพราะว่ามุตาฟานี่เขามีความจำเป็นต้องถอนรายการมีเหตุผลส่วนตัวโดยที่ไม่บอกนะครับก็เลยกลายเป็นมักซิมปะทะกับอาโบฟาสแทนนะครับและอีกคู่หนึ่งครับคู่ที่8ของรายการครับทัพหลวงมาแทนเพชรก้องฟ้านะเพราะว่าเพชรก้องฟ้านี่ป่วยกระทันหันนะครับคู่นี้จึงกลายเป็นทัพหลวงชกกับไกรทองแทนและสำหรับคู่เอกครับเดิมทีเป็นคิกบ็อกซิ่งไฟเวทพันพยัคฆ์ปะทะกับเจ้าฉงหยางยกออกไปทั้งคู่เลยครับถอนรายการไปเลยทางทีมงานวันครับหาคู่ชกมาแทนพันพยัคฆ์ไม่ทันครับเจ้าฉงหยางนี่อดชกเลยครับน่าเสียดายครับคู่มวยก็เหลือเพียง11คู่ตามนี้ที่ขึ้นไปให้เลยครับ มาเริ่มวิเคราะห์มวยกันคู่ที่3ของรายการครับเพชรดำสิทธิ์เอราวัณปะทะกับฮิโรยุกิครับเป็นกติกามวยไทยรุ่นสตรอเวทเด็กไทยปะทะญี่ปุ่น เด็กไทยของเราครับเพชรดำจากมหาสารคามครับอายุ 18 ปีสูง 170 เซนครับซ้อมบริค่ายสิทธิ์เอราวัณละนองครับเป็นมวยซ้ายประเภทมวยเข่าเหนียวหนึบหัวใจดีครับอึดทนมากก็ชกมวยไทย 5 ยกมาก่อนครับ3ฟอร์มหลังเนี่ยชนะ 2 แพ้ 1 ครับวันนี้ก็เลยเป็นน้องใหม่รองมาชกวันเป็นครั้งแรกส่วนทางด้านของฮิโรยูกิครับจอมเก๋าจากแดนประดิบญี่ปุ่นอายุ 30 ปีแล้วส่วนสูง 167 เซนครับเป็นมวยขวาประเภทเตะเจาะยางต่อยหมัดฮุกหนักเลยเขาชกวันมา 3 ครั้งแล้วครับมีชนะน็อกสิงห์สังปาแพ้คะแนนประกายเพชรเล็กล่าสุดแพ้น็อกให้กับเผด็จศึกไว้ครับก็สรุปแล้วคู่นี้เพชรดำนี่ได้สดได้ใหญ่เข่าในดีกว่าส่วนฮิโรยุกิได้นอกครับเตะขาต่อยหมัดได้ลุ้นนับน็อกคู่นี้ครับโจ๊กยังชอบไปที่ฮิโรยุกิจากญี่ปุ่นครับเป็นรุ่นพี่ถึง 12 ปีหัวใจเนี่ยมันคมอยู่นะแล้วก็ฮิโรยุกิเนี่ยก็ชกวันมา 3 ครั้งละความคุ้นชินกับมวยนมเล็กดีกว่ามีหมัดที่หนักและอันตรายกว่าแถมเขาอึดมากด้วย ต่อคู่ 4 ครับอิสราเอลโดสซานโตสปะทะกับทาคุมะโอตะกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวทบราซิลปะทะญี่ปุ่นครับซานโตสจากบราซิลอายุ 23 ปีสูง 165 เซนซ้อมอยู่ที่ชลบุรีครับเป็นมวยซ้ายฝีมือแข้งซ้ายหนักหมัดเร็วหมัดแรงครับและชกฉลาดอาวุธหลากหลายเลยก็มาชกอยู่ที่ประเทศไทยในรายการแฟร์เทคไฟท์กับรายการลุมพินีซูเปอร์แชมป์เนี่ย5ครั้งชนะทั้ง 5 ครั้งเลยครับฟอร์มสดมากเคยชนะดับ BM แฟร์เทคมาแล้วด้วยครับแต่ว่าเขาหยุดไปนานเป็นปีนะครับซานโตสส่วนทางด้านของทาคุมะโอตะจากญี่ปุ่น 26 ปีสูง 173 เซนซ้อมเกียรติทรงฤทธิ์สาขา 2 ที่ญี่ปุ่นครับเป็นมวยขวาอาวุธครบเครื่องหมัดเท้าเข่าศอกมีครบเลยครับมีความเป็นมวยไทยสูงครับเพราะว่าเขาชกมวยไทยมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะก็ชกวันมาแล้ว 4 ครั้งชนะ 3 ครั้งรวดมาแพ้บราซิลเอกเมืองนนท์แค่คนเดียวเท่านั้นครับแต่เขาก็หยุดหายไปเป็นปีๆเช่นกันถ้ามองตามทางมวยเป็นแล้วครับคู่นี้ผมยังเลือกชอบไปที่ทาคุมะโอตะจากญี่ปุ่นครับหมอนี่เก่งจริงศอกคมแข้งหนักโยนเข่าลอยแถมแข็งแกร่งแข็งแรงได้ตัวใหญ่ประสบการณ์การชกวันดีกว่าครับได้เปรียบเยอะเลยและคู่ 5 ครับคู่นี้เป็นอาเมียนาซีรีปะทะกับจางจินฮูกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวทเด็กอิหร่านปะทะเด็กจีนนาซีรีจากอิหร่านลูกครึ่งมาเลอายุ 33 ปีละสูง 175 เซนครับซ้อมอยู่มาเลครับมีค่ายมวยเป็นของตัวเองด้วยเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องเตะหนักหมัดแรงเตะก้านคอดีอึดทนเลยครับก็ชกวันมา 4 ครั้งแล้วแต่ว่าแพ้รวดเลยนะแพ้ระดับตัวเก่งๆทั้งนั้นนะแพ้ระดับทาอิกิแพ้เสกสรรแพ้สมิงดำก็เป็นการแพ้ที่ไม่เสียของครับรอบนี้นี่นาซีรีอยากเกิดครับส่วนทางด้านของจางจินฮูจากจีนอายุ 24 ปีสูง 176 เซนซ้อมเมดิซาโตเป็นมวยบู๊มวยหมัดหนักครับชกวันมาแล้ว 6 ครั้งก็แพ้ถึง 4 ครั้งนะชนะได้ 2 ครั้งวันนี้ก็ต้องการแจ้งเกิดเช่นกันครับจางจินฮูแต่คู่นี้ครับโจ๊กก็ยังชอบไปที่อาเมียนาซีรีจากอิหร่านถึงแพ้มา 4 ครั้งแต่เขาปะทะตัวเก่งๆมาทั้งนั้นชกอยู่ในรายการวันใหญ่นู่นแล้วครับคนละระดับนะนาซีรีนี่ฝีมือดีกว่าจางจินฮูแน่อยู่ที่ร่างกายอย่างเดียวแล้วครับว่าจะทนลูกบดลูกบี้ของจางจินฮูไหวไหมถ้าทนได้กินไปครับวัดมวยเก๋าเกมชอบนาซีรีอิหร่านวันนี้จะแจ้งเกิดได้สำเร็จครับ ไปต่อคู่ที่ 6 ของรายการครับคู่เอกอินเตอร์จริงๆแล้วคู่นี้ต้องเป็นมักซิมเนี่ยชกกับเจ้ามุสตาฟานะครับแต่ว่ามุสตาฟาในถอนรายการไปครับยกเอาอาโบฟาสเพื่อนร่วมค่ายมาชกแทนครับคู่นี้จึงกลายเป็นมักซิมบักทินปะทะกับอาโบฟาสอารีปูอันดีครับเป็นกติกามวยไทยรุ่นไลท์เวทครับเวทยักษ์ใหญ่เด็กรัสเซียปะทะกับเด็กอิหร่านมักซิมบักทินจอมดีดจากรัสเซียในวัยเพียง 22 ปีเจ้าของส่วนสูง 191 เซนครับซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยไทยยูนิคอนเป็นมวยหมัดหนักหมัดโหดเคลื่อนไหวเข้าออกว่องไวไต่ก้านคอดีครับต่อยหมัดได้คมแล้วก็ฟันศอกกลับได้อันตรายจริงๆครับสไตล์คล้ายๆเคียมรันนาบาติเลยครับมักซิมนี่ชกวันมา2ครั้งครับโชว์ไว้สวยทั้ง2ครั้งครั้งแรกนี่ต่อยหมัดฮาเวียหลับครั้งที่2นี่ศอกกลับเต็งหนึ่งหลับเลยครับชนะน็อกสวยๆ2ครั้งติดเลยครับไอเด็กหนุ่มร่างยักษ์หัวฟูรัสเซียคนนี้อันตรายสุดๆไปเลยครับส่วนทางด้านของอาโบฟาสอารีปูอันดีจากอิหร่านในวัย 29 ปีสูง 180 เซนซ้อมมาที่ซาโตครับอาโบฟาสเป็นมวยที่รูปร่างหนาเตี้ยตันลำหักลำโค่นแข็งแรงอาวุธไวหมัดหนักมีลูกกระโดดเข่าลอยและมีลูกเตะก้านคอที่อันตรายสุดๆเช่นกันครับผมเคยเห็นอยู่ไฟหนึ่งครับเขาชกที่ประเทศจีนนะครับโดยการเอาชนะน็อกคนไทยแบบกิตติเดชนาชัยทองมาได้ด้วยครับด้วยการเตะหน้าแข้งคนไทยแตกชกต่อไม่ได้เลยนะครับและอีกไฟหนึ่งก็มีไปโยนเข่าลอยใส่คนจีนนี่หน้าพังยับเลยครับแต่ไฟที่ทำให้อาโบฟาสมีชื่อเสียงขึ้นมาครับเป็นไฟที่เขามาแทนแบบกระทันหันและส้มหล่นได้ชกในศึกวันไฟไนท์ครั้งที่ 31 เมื่อประมาณ 7-8 เดือนที่ผ่านมาซึ่งมันเหลือเชื่อมากๆครับเพราะไฟนั้นเนี่ยไม่มีใครรู้จักอาโบฟาสเลยเขาไปหวดก้านคอทีเดียวเลยครับเปี้ยงเดียวครับชนะน็อกเลียมโนแลนใช้เวลาไม่ถึง1นาทีครับเขาก็ได้ขึ้นชื่อว่าเตะก้านคอให้โลกจำเลยครับอิหร่านอาโบฟาสตัวนี้ไม่ธรรมดาครับ no name สุดอันตรายและมวยคู่นี้ครับด้วยสไตล์การชกของทั้งคู่แล้วผมมองว่าไม่ครบยกสูงมากๆครับเพราะอาวุธของทั้งคู่อันตรายทั้งคู่เลยครับบักทินจะได้เปรียบในเรื่องของสภาพร่างกายที่หนุ่มสดกว่าครับสูงลอยกว่าเป็น10 เซนอาวุธมวยหลากหลายเร็วกว่าครับมีความอันตรายสุดขีดเป็นมวยที่เดาทางได้ยากครับว่าเขาจะออกอาวุธอะไรมาส่วนอาโบฟาสนี่จะได้เปรียบในเรื่องของความเป็นรุ่นพี่ในเรื่องของน้ำอึดน้ำทนอาวุธหนักแรงกว่าเตะหนักกว่าโดนเต็มๆสักชุดนี่ก็ลุ้นพลิกเกมได้เหมือนกันครับเขาไม่หมูแน่นอนครับอาโบฟาสแต่คู่นี้ครับผมขอวัดตามข้อมูลแล้วกันครับยังเลือกไปที่มักซิมบักทินครับรัสเซียตัวนี้โหดจริงใหญ่ยาวกว่าเยอะเป็นมวยตัวยืนรายการและอย่างที่เห็นเขาชกแล้วครับเขามีความไวและก็มีความคล่องตัวสูงสุดๆสไตล์เหมือนเคียมรันนาบาติเดะเลยนะครับอาโบฟาสเองเนี่ยอันตรายเช่นกันครับแต่ว่าเขามาแทนรู้ตัวแค่อาทิตย์เดียวผมดูเสียเปรียบเยอะนะถ้าอาโบฟาสจะชนะได้ต้องเป็นการชนะฟลุกอย่างเดียวอ่ะส่วนตัวผมมองว่ามักซิมกดอาโบฟาสหลับพร้อมรับโบนัสก้อนโตกลับบ้านได้ครับและคู่ที่ 7 ของรายการครับเป็นซาร่าโกเย่ปะทะกับอิสลากลาดลุซี่ครับเป็นกติกามวยไทยรุ่นสตอเวทหญิงครับสาวอเมริกาปะทะกับสาวโมร็อกโก ซาร่าเป็นแฟนสาวของซื่อสัตย์มานพยิมนั่นเองครับวันนี้มาพร้อมกันนะซาร่าเป็นมวยหมัดผสมเข่าประเภทเดินเตะเดินต่อยปั้มตีชวนแลกวงในครับได้ลูกแข็งแกร่งส่วนลาลูซี่ครับสาวโมร็อกโกได้สูงได้ยาวกว่าอาวุธมวยไทยหลากหลายกว่าว่องไวกว่าจะเก่งกว่าหน่อยนึงแต่ถ้าว่าตามข้อมูลไปแล้วครับโจ๊กก็ยังชอบไปที่ซาร่าโกเย่สาวอเมริกาแฟนของซื่อสัตย์ผมมองว่าดีกว่าอยู่เมืองไทยมานานซ้อมแน่นซ้อมหนักครับไม่ต้องเป็นมวยมากก็ได้ครับขอแค่หัวใจดีแล้วก็แข็งแกร่งขยันออกอาวุธผมเชื่อว่าเอาชนะได้ครับชอบซาร่า และคู่ที่ 8 ของรายการครับจริงๆแล้วคู่นี้ต้องเป็นทางด้านของไกรทองในชกกับเพชรก้องฟ้านะแต่ว่าเพชรก้องฟ้านี่ถอนรายการไปครับป่วยกระทันหันยกเอาทัพหลวงมาชกแทนนะครับคู่นี้จึงกลายเป็นทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรปะทะกับไกรทองพียูผ้าใบในน้ำหนักพิกัด130 ปอนด์นะครับสดวัดกับสดหัวใจดีทั้งคู่สู้ดีทั้งคู่เลยทัพหลวง 18 ปีสูง 170 เซนจากขอนแก่นซ้อมเกียรติเพชรครับเป็นมวยฝีมือแข้งหนักหมัดศอกคมอันตรายทุกเม็ดเลยครับ4ฟอร์มหลังของเขาครับชนะน็อกที่ช่อง7สีมา3ครั้งติดล่าสุดครับมาชกวันชนะน็อกฟ้ามงคลไว้ที่วันลุมพินีด้วยครับถือว่าฟอร์มสดมากทัพหลวงส่วนไกรทองครับ20 ปีสูง 170 เซนจากสุราษฎร์ซ้อมโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์ครับเป็นมวยเตะหนักหมัดศอกแรงหัวใจมวยสุดยอดอึดถึกทนด้วยก็ไฟล่าสุดเนี่ยไปชนะน็อกที่ช่อง7สีมาอย่างสวยงามครับวันนี้ก็เลยได้มาชกวันลุมพินีเป็นครั้งแรกเลยถ้าวัดตามประสบการณ์ที่ผมดูมวยมาผมชอบไปที่ทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรครับถึงมาแทนแต่ดูว่าได้เปรียบหลายอย่างทัพหลวงเนี่ยเคยมาชกวันลุมพินีไว้แล้วถึง2ครั้งครับแพ้1และชนะน็อกไว้ล่าสุดคุ้นชินกับมวยนมเล็กเป็นอย่างดีถึงมาแทนแต่การเตรียมตัวเนี่ยดีแน่ครับและถ้าวัดกันครับอาวุธมวยของทัพหลวงกับไกรทองเนี่ยอาวุธมวยของทัพหลวงหนักแรงคมอันตรายกว่านะครับและที่สำคัญเลยทัพหลวงเขาชนะน็อกมา4ครั้งรวดแล้วฟอร์มกำลังสดเขากำลังห้าวชอบมวยมาแทนครับชอบทัพหลวงครับต่อคู่9ครับคู่นี้เป็นชาติพิชิตสสต้อยแปดริ้วปะทะกับฮาเรงออมกติกามวยไทยรุ่นอาตอมเวทเด็กไทยปะทะกับเด็กพม่าครับแผลกรุงศรีเด็กไทยชาติพิชิต26 ปีสูง160 เซนซ้อมสสต้อยแปดริ้วเป็นมวยขวาเป็นมวยหมัดหนักครับเตะขาต่อยหมัดงัดศอกล็อกตีเข่าดีสายบู๊ดุดันครับอาวุธแม่นแล้วก็อึดถึกทนด้วยก็ชกวันมาแล้ว7ครั้งนะครับก็แพ้เพียงแค่2ครั้งชนะได้ถึง5ครั้งฟอร์มดีฟอร์มสดชกสนุกทุกครั้งครับชาติพิชิตส่วนด้านของฮาเรงออมจากเมียนมาอายุ 27 ปีสูง 163 เซนซ้อมอยู่กับเสือแบ็กนั่นเองครับเป็นมวยขวาเป็นมวยหมัดหนักต่อยท้องต่อยหน้าแรงสับศอกคมและเป็นมวยที่อึดมากๆเช่นกันก็ชกวันมาแล้ว2ครั้งครับครั้งแรกเนี่ยแพ้น็อกให้กับจูราอิส่วนครั้งที่2ครับแจ้งเกิดโดยการเอาชนะคะแนนฮารุยูกิญี่ปุ่นไว้ได้ครับพม่าตัวนี้ถือว่าเก่งเลยนะครับมวยคู่นี้ประกบมาได้น่าสนใจครับเป็นสายแรกสายบู๊ทั้งคู่แล้วก็อึดทนทานทั้งคู่มันแน่ครับแผลกรุงศรี แต่ผมคนไทยครับผมก็ต้องชอบไปที่ชาติพิชิตสสต้อยแปดริ้วอยู่แล้วครับกระดูกมวยดีกว่า3กระบุงถ้าแพ้ที่อาวุธวงนอกก็ยังเหลือเข่าวงในที่ได้เปรียบอยู่ความอึดความทนคู่นี้ผมให้พอๆกันครับแต่ผมดูว่าชาติพิชิตจะเอาชนะได้นะครับไทยกดพม่าถึงหลับครับไม่หมัดก็เข่ามาต่อคู่10ครับคู่นี้ซื่อสัตย์มานพยิมปะทะกับโชคปีชาต้อมพีเคอะไหล่ยนต์มวยไทยสตอเวทครับเด็กพิจิตรปะทะกับเด็กระยองเก๋าวัดกับเก๋าเลยซื่อสัตย์จากพิจิตรอายุ32ปีสูง167เซนซ้อมค่ายมานพยิมประเภทบู๊เตะขาต่อยหมัดหนักแรงเข่าในเหนียวหนึบขยันออกอาวุธและแข็งอึดมากๆผลงานที่เขาชกไว้ในวันเนี่ย3ครั้งครับมีแพ้คะแนนโชคปีชาแพ้อับดัลลาล่าสุดเนี่ยชนะน็อกฉลามดำมาได้รอบนี้ครับซื่อสัตย์ขอลองแก้มือกับคู่ปรับเก่าซะหน่อยส่วนทางด้านของโชคปีชาฉายาแลมโบ้เมืองระยองในวัย34ปีสูง161เซนซ้อมบริค่ายพีเคสัญชัยครับค่ายใหญ่ช่วงนี้ค่ายพีเคมาแรงมากๆเป็นมวยบู๊ก็ได้ฝีมือก็ได้ครับเตะเจาะยางแรงหมัดต่อยหน้าต่อยท้องแม่นครับอึดถึกทนได้ลุ้นตลอดครับ IQ มวยดีด้วยนะเขาชกวันมาแล้วถึง7ครั้งครับชนะ4แพ้3แต่ว่า2ไฟต์หลังสุดเนี่ยเขาแพ้แบบเจ็บหนักนะแพ้น็อกก้องชัยไว้กับแพ้น็อกตุยลินทัศน์ไว้แบบเจ็บหนักรอบนี้ก็อยากแจ้งเกิดเช่นกันครับโชคปีชามวยคู่นี้ครับอย่างที่รู้กันครับเขาเคยชกกันมาแล้วรอบหนึ่งครับในศึกวันลุมพินีครั้งที่50เป็นทางด้านของซื่อสัตย์เอาชนะคะแนนไปได้รอบนี้ซื่อสัตย์ดูว่าฟอร์มดีขึ้นแล้วก็ร่างกายดีขึ้นขอลองแก้มืออีกสักหนคู่นี้ครับความชอบโดยส่วนตัวครับโจ๊กชอบไปที่ซื่อสัตย์มานพยิมครับมองว่าหลังๆมานี่ร่างกายดีเหลือเกินมีรายการชกต่อเนื่องแพ้บ้างชนะบ้างครับแต่ซื่อสัตย์นี่สู้ไว้ดีทุกครั้งเลยแล้ว2ไฟต์หลังสุดของโชคปีชาแพ้ไว้แบบเจ็บหนักแล้วก็หยุดรักษาตัวไปนานดูว่าสภาพร่างกายของโชคปรีชาเนี่ยไม่แข็งแกร่งเหมือนเดิมตอนที่มาชกวันใหม่ๆแล้วนะก็เลยมองว่าสภาพร่างกายของซื่อสัตย์มานพยิมดีกว่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะแก้มือสางแค้นไปได้ในไฟนี้ครับ มาถึงคู่รองครับคู่นี้เพชรเขากระโดงลูกเจ้าแม่ไทรทองปะทะกับอาลีเคลาดกติกามวยไทยรุ่นไลท์เวทเด็กไทยปะทะตุรกีเพชรเขากระโดงหรือเดินชนจากบุรีรัมย์อายุ20ปีเจ้าของส่วนสูง190เซนครับซ้อมอยู่ที่ค่ายลูกเจ้าแม่ไทรทองเป็นมวยสูงยาวใหญ่ครับอาวุธครบครับเตะซ้ายก้านคอแรงมากสวนมาซ้ายสวนศอกซ้ายคมคมแม่นๆซ้ายของเขานี่หนักแรงอันตรายทุกลูกครับก็ชกวันมาแล้ว2ครั้งครับครั้งแรกเนี่ยใช้ชื่อเดินชนครับแล้วเขาก็เดินไปชนหมัดครับแพ้น็อกให้กับรามาซานอฟจากรัสเซียไว้และครั้งที่2ครับแจ้งเกิดได้ครับโดยการต่อยหมัดซ้ายตรงครับชนะน็อกอายุมอร็อกโกไว้ได้อย่างสวยสดงดงามแต่ว่ารอบนั้นอดโบนัสนะครับเพราะว่าน้ำหนักเขาไม่ผ่านครับส่วนด้านของอารีเคราดอายุ 26 ปีสูง 187 เซนครับเก็บตัวฟิตซ้อมบริค่ายทีเมดี้ซาตูเป็นมวยประเภทบู๊มวยหมัดหนักครับหมอนี่แข็งแกร่งสุดๆเลยครับเดินอัดเตะหนักต่อยมาต่อยหน้าต่อยท้องกล้าแลกกล้าชนยิ่งโดนยิ่งเดินครับบ้าดีเดือดมากก็ชกวันมาแล้ว1ครั้งครับเจอกับนักชกรัสเซียใครๆก็มองว่าวันนั้นเนี่ยอารีเคราดไม่รอดแน่ครับแต่สุดท้ายครับเขาพลิกชนะครับด้วยการฮึดต่อยหมัดพลิกชนะน็อกเจ้าไมเคิลบาลานอฟจากรัสเซียมาได้ครับต้องบอกเลยครับว่าเคราดตุรกีตัวนี้มีของครับแข็งแกร่งสุดๆไปเลยมวยคู่นี้ถือว่าเขาประกบมาได้คู่ขี้และเลือกยากสุดๆเลยครับส่วนสูงนี่ไม่ห่างกันมากนะครับอาวุธมวยเนี่ยเพชรเขากระโดงจะดีกว่า ส่วนความแข็งแกร่งแข็งแรงความทนอยู่ที่เคลาดคู่นี้โจ๊กขอวัดใจเลือกไปที่อาลีเคราดจากตุรกีและกันครับผมมองว่าตุรกีตัวนี้แข็งแรงสุดๆโดนแล้วทนได้โดนแล้วไม่กลัวแถมยิ่งโดนยิ่งเดินหมัดก็หนักหมัดก็โหดครับถ้าเกิดว่าเพชรเขากระโดงเนี่ยกดเคลาดไม่หล่นตั้งแต่ยกแรกนะผ่านไปถึงยก2ยก3เมื่อไหร่เนี่ยผมมองว่าเคราดนี่ไล่บี้ต่อยหมัดจนเพชรเขากระโดงนี่ถึงน็อกได้เลยครับชอบอาลีเคลาดจัดไปครับจัดไปครับทัศนะคัดมวยเด็ดโจ๊กเมาหมัดศึกวันลุมพินีครั้งที่136ทั้ง10คู่คู่ที่3ชอบไปที่ฮิโรยุกิคู่ที่4ชอบทาคุมะโอตะคู่ที่5ชอบอาเมียนาซีรีคู่ที่6ชอบมักซิมบักทินคู่ที่7ชอบซาร่าโกเย่คู่ที่9ชอบชาติพิชิตสสต้อยแปดริ้วคู่ที่10ชอบซื่อสัตย์มานพยิมคู่ที่11ชอบอารีเคลาและคู่เอกปิดท้ายรายการชอบไปที่พันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์นะครับก็มีทั้งชอบคนไทยและก็ชอบต่างชาติครับถ้าชอบเหมือนโจ๊กจัดตามมาได้ครับถ้าฟังแล้วขัดใจสวนทางกันไปได้เลยครับหมัดมวยไม่มีใครรู้ตัวชนะหรอกครับของมันโดนกันได้หมดนะครับผมวิเคราะห์เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นและสำหรับแฟนมวยคอมวยตัวจริงท่านใดครับที่กำลังมองหาที่ติดปลายนวมดีๆกดมวยเดี่ยวมวยชุดครบยกไม่ครบยกมีทั้งรูปแบบพักยกและอาวันครับราคานี่เปิดให้ออกตัวกลางอากาศตลอดโดยเฉพาะมวยวันแชมเปี้ยนชิพครับเลจะเปิดล่วงหน้าให้กดกันก่อนถึง 4-5 วันเลยทีเดียวนะครับพร้อมรับเข้ากลุ่มมวย VIP ของโจ๊กฟรีๆด้วยในกลุ่มของเราครับมีภาคมวยหูให้ฟังกันสดๆจากเวทีจากสนามทุกวันทุกรายการพร้อมมีทัศนะแนวทางมวยให้ทุกศึกทุกสายด้วยครบเครื่องเรื่องมวยคุ้มเกินคุ้มต้องที่นี่ที่เดียวเท่านั้นครับ ID Line @jjj911 ต้องมีตัวแอดนำหน้าด้วยหรือง่ายๆครับจะจิ้มลิงก์ที่โจ๊กปักหมุดวันนั้นใต้คลิปใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้นะครับรับรองเข้าเป็นครอบครัวเดียวกับคัดมวยเด็ดโจ๊กเมาหมัดหวานเจี๊ยบกันทุกศึกทุกสายอย่างแน่นอนนะครับและท้ายนี้ครับหากข้อมูลที่โจ๊กวิเคราะห์วิจารณ์ไปอาจจะขาดตกหรืออาจจะมีผิดพลาดบ้างประการใดนะครับโจ๊กก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเป็นเพียงการวิเคราะห์วิจารณ์ครับเป็นการคาดเดาล่วงหน้าเพียงเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับขอให้ท่านโชคดีมีชัยครับมีเงินใช้ไม่ขาดมือไม่เจ็บไม่จนเฮงๆรวยๆหมั่นๆทุกท่านนะครับก็ขอให้ดูมวยอย่างมีความสุขสนุกสนานไปกับเกมของกีฬาครับวันนี้โจ๊กขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่รายการหน้าสวัสดีครับ